หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์อันมีหลวงพ่อทวด หลวงพ่อคล้าย หลวงพ่อกลาย พระพุทธเจ้าสัตรู้ และพระสามองค์ หลวงพ่อ คล้าย หลวงพ่อกลาย หลวงพ่อทวด พระพิฆเนศ และก็ ในเจ็ดชนิดของ สเคล่าที่เราได้สร้างขึ้นในสมัยนั้น เพราะว่าสเคล่านี่เป็นลาวาที่ปะทุออกจากภูเขาไฟ เสร็จแล้วมีนักวิทยาศาสตร์นำไป วัดปริมาตร ก็เลย เป็นวัตถุที่มีพลัง มีคนเอาไปแล้ว เขาบอกว่าเวลาไปตีกอล์ฟเนี่ยเดินได้ไม่เหนื่อย เดินได้ไกล เนี่ยเรียกว่าถ้าเราพกอยู่ติดกับตัวเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ทำให้เกิด พลังพิเศษขึ้น เมื่อมันมากระทบกับ ผิวเนื้อของคนเนี่ยทำให้เรา แข็งแรงเดินได้คล่องแคล่ว เนี่ยฉะนั้นสเกล่าซึ่งเราได้สร้างขึ้นที่วัดบ้านทุ่งเสรีเลี่ยมสวยงามด้วยกรอบเงิน ปลุกเสกโดยเกจิอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ในครั้งนั้น แต่ทีนี้ว่าเมื่อเราสร้างแล้วเราก็ไม่ได้โฆษณาประชาสัมพันธ์มีแต่วงภายในที่เขารู้กันว่าสเคล่าเป็นพระ มีพลังในตัวของมันเอง ซึ่งพระสิ่งที่มีพลังในตัวของมันเองนั้นก็เราได้เห็นแล้วว่าในครั้งโบราณหนึ่งมีเหล็กไหล ไม่ต้องปลุกต้องเสกก็มีความศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ ยุคหลังมาเนี่ยก็มีลาวาประเทศใดที่มีภูเขาไฟระเบิดหรือปะทุขึ้นมาเป็นต้นว่าอินโดนีเซียญี่ปุ่น หรือว่าหลายๆแห่งในโลกเขาก็เอา หินหรือลาวาจากภูเขาไฟนั้นเอามาแยกธาตุมาสร้างเป็น สิ่งที่ ที่เขาไม่สร้างเป็นพระก็มีอาตมาเมื่อก่อนคนเคยนำมาให้ว่า ร่างกายไม่สมบูรณ์กระดูกทับเส้นเอามาติดไว้กับตัวก็เห็นว่าดีดีก็เลยสร้างซะเองเลย หกสองหก สามศูนย์เก้าหก ศูนย์เก้าสอง หกสองหก สามศูนย์เก้าหก หรือ ศูนย์เก้าสอง สองห้าหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดแปด ศูนย์เก้าสอง สองห้าหนึ่ง สามหนึ่งเจ็ดแปด เนี่ยสองเบอร์โยมก็ได้รับความกระจ่างหนทางที่จะไป และผู้ที่จะไปเยี่ยมเราก็มีที่ให้พักเรียบร้อย เรียกว่าสะดวกพอสมควร ผู้ไปเยี่ยมผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ยฉะนั้นจึงนำเสนอเหรียญสเคล่าสเคล่าเหรียญที่ทรงพลัง มี คุณค่ มีพลังในตัวของมันเองเนี่ยท่านเอาไปใช้แล้วก็บอกว่า เกิด เรียกว่าเป็นพลังที่ทำให้เราเนี่ย สุขภาพดีเนี่ยลองลองท่านลองดูครั้งหนึ่งเคยมีข่าวใหญ่โตทั่วไปทั้งโลกว่าพลังสเคล่าที่คนก็มาใช้กันซึ่งอาตมาภาพก็เคยได้รับเขานำมาถวายแล้วก็ตอนหลังก็มาสร้างเองซึ่งกำลังเรียกว่า จะออกให้โยมได้บูชากันโดยทั่วหน้าเนี่ยโยมศรัทธามากน้อยก็ตามแต่เราไม่ได้กำหนดว่าจะต้องเอามากมายอะไรเพียงแต่ว่าโยมมาช่วยกันอุปถัมภ์ค้ำจุนสร้าง วัดหรือบำรุงมูลนิธิตามศรัทธาเราก็ให้โยมรับไปได้ คนท่านละหนึ่งองค์เนี่ยฉะนั้นท่านศรัทธาองค์ไหนก็ติดต่อมาได้ที่วัดบ้านทุ่งเสรีหลังมหาวิทยาลัยรามคำแหงหัวหมากกรุงเทพมหานคร ยังขอความสุขความเจริญ จงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ศรัทธาเลื่อมใสทั้งหลาย ขอให้ท่านปราศจากโรคภัย มีอายุยืนยาวเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติตลอดกาลตลอดไปเจริญพร